เอ้ย อ่า ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม T J O C อ่า โคลอน R กันนะครับ ก็ เป็นเกมแบบว่า อือหือบอนนี่ เป็นเกมที่เราต้องเก็บของให้ครบนะครับ ทั้ง ห้าชิ้น ภายในเวลาที่กำหนด อืม ก็เริ่มเลยแล้วกันครับ เริ่มจากเฟดดี้ก่อน โอเค แค่เริ่มก็หลอนแล้ว <laughs> อะไรอย่างนี้เลย อย่างนั้น อย่างนี้ อุ้ย First floor Ignite Freddy จะมาดูกันนะครับเล่นไง จอดับ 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 อ่า มาแล้ว มาแล้วครับผม กด F เปิดไฟฉาย ดับเบิลยู เอส ดี เดิน โอ้ย เหลืออีกสามสิบเจ็ดวิเอง นี่มัน เก็บ อุ้ย เดี๋ยว ไหนวะ ไหนวะ ผมได้ยินเสียงครับ เจ็บเจ็บไล่หลังมาแล้วไล่หลังมาแล้ว ว้าว ว้าว ใจเย็น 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 วิ่งมั่ว ยิงวิ่งไม่ได้ เฮ้ย ว้าว เอ้ย อย่า อย่า อ้า เออ โคตรเสียว แบบว่าโคตรยากเลย โอเค F เราต้องค่อยๆเดินนะครับ ถ้าเราวิ่งมันจะได้ยินเสียงเรา โคตรน่ากลัวเลย อะไรวะเนี่ย เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ มีอะไรเก็บได้บ้าง เจอของ ผมเห็น ได้ยินเสียง โอเค เสียงไปแล้วครับ ชิบหาย เสียงมา เสียงมา หมวก ไปด้านนี้แล้วกัน อ้าว Object fail เวละ อ๋อ โอเค เราเก็บได้กี่ชิ้นแล้ววะสามชิ้นได้แล้วมั้ง อุ้ย เห็นไฟฉาย มันใช่ไหม โอ้ยจ้า มาจากไหนวะเนี่ย มึงโกงกูแล้ว อย่างนี้มึงโกงกูแล้ว โอ้โห มาจากไหนวะ ไม่เห็นเลย โอ้ มาปุ๊บเจอปั๊บ เก็บ เก็บ โอเค จะมาด้านนี้ เฮ้ย อะไรวะน่ะ นี่ มีของ เก็บไม่ได้ ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาครับผม เลี้ยวซ้าย อุ้ย ตกใจ นี่หมวก เหล็กสามชิ้นครับ กับอีกยี่สิบเอ็ดนาที ชิ้น ไอ้ยี่สิบเอ็ดนาที ยี่สิบเอ็ดวิ ชิ้นละเจ็ดวิ เก็บ สองชิ้น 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 ชิ้นเดียว ไม่ ชิ้นสุดท้ายอยู่ไหน โอ้ย ชิ้นเดียวอ่ะ มันเก็บไม่ได้ มานี่ต่อ ไปขวาต่อ เนี่ย เก็บไม่ได้อ่ะ กลับมาที่เดิมปะเนี่ย เดินมั่วมากครับ บ้านอะไรวะโคตรใหญ่ เดินตรงไปต่อ อยู่ไหน นี่ที่เอาหมวก อยู่ไหนอีกชิ้นนึงอ่ะ นี่ไง โอ้โห โคตรซุปเปอร์ หายาก วิ่งครับ ไหนวะ แล้วเก็บครบแล้วอ่ะ หรือไม่ได้เพราะเทคเฟลไปแล้ว หรืออย่างไรชี้แจงด่วน อะไรวะชิบหายโอ้ย โอ้ย โอ้ย ใจเย็นใจเย็นว้าวติดกำแพงไหนวะไหนวะ หนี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  โหไฟมันวอกแวบมาก มองไม่รู้เรื่อง มันไปแล้วครับ เปล่ามันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ว้าว ไหนไหน เอาชิบเป่งตันตัน ว้าวทำไมครับ โคตร ไหนวะ นู่นแน่ ชิ้นแรกของเรา โทรศัพท์ได้ยินเสียง พี่หมีมาแต่วันเลยล่ะ ไหนไหน เลี้ยวขวา อืมนี่ไง ตัวเจ้าปัญหา เหลืออีกสามชิ้นครับ วิ่ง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  เฮ้ยมีมีมี มี โห ไอ้หำเอ้ย เออ แทบจะร้องไห้ โคตรยากเลย โทรศัพท์ เลี้ยวขวาเอาเลี้ยวซ้ายต่อแล้วกัน ซ้ายต่อจากนั้นมานี่ มีอะไรไหม ไม่มีด้านนี้ล่ะ ต้องมีแล้วนาน โอเคสามชิ้น อุ้ยอะไรวะ อะไรอะ อะไรแดงๆอุ้ย ล้อสอง ไม่ เหลืออีกสองแล้ว อุ้ย อยู่นี่ ไม่ เฉยเลย โอ้โห อยู่ใกล้กันแค่นี้ โคตรเสียดาย พี่หมีมึงมาฆ่ากูเลยดีกว่า มา มาฆ่ากูเลย ไม่ยอมตาย เออ กูเกือบจะชนะมึงแล้วเชียว ไอ้มี่ เฮ้ย โอ้ย อะไรวะ น่ากลัว โอ้คิดถูกคิดผิดวันนี้มาเล่นเกมนี้ อะไรว้า ไอ้มี่ ไอ้มี่ อ้า เออ ไม่ครับ รอบนี้ผม เอาจริงละ โอเค เอาจริงนะครับ ย้ำว่าเอาจริงรอบนี้ ผมจะไม่ทำเล่นเป็นดันขาด อ้าว ปะกูเอาจริงละของหาไม่เจออ๋ออยู่นี่ อย่ารีบดิ พี่หมีมันชอบมาแต่หัววาน อย่า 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 ไอหมีมึง ตามกูไม่ทันหรอก ไอหมี เก็บ มาอีก ไปขวาแล้วกัน ขวาอีก ไม่ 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 เฮ้ย เสียงหัวเราะ ได้ยินเสียงหัวเราะ จอจอ ไอ เก็บไว้พี่มึงเล่นเถอะไอ